สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การเปลี่ยนแปลงนะ เข้ามาอยู่ตำแหน่งใบแรก ก็อาจจะเป็นเดือนที่มีการปรับเปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนงานย้ายงานการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายตำแหน่งนะคะ หรือบางคนก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในเรื่องของงานนะ อาจจะเป็นเดือนที่เรามีเรื่องของการเดินทางการสื่อสารติดต่อธุรกิจการงานนะ อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ดีนะ รวมถึงคนที่เกิดวันพุธกลางวันอาจจะต้องเคลื่อนไหวอ่ะกับเรื่องของการทำงานให้มากสักนิดหนึ่งนะคะ เดือนนี้นะก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ใบใหญ่เข้ามาเคลื่อนไหวมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทาง เรื่องของข่าวทางไกลนะคะ หรือว่าในเรื่องของโอกาสต่างๆเนี่ยนะคะ ยังเข้ามา แต่สิ่งที่คนที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยจะต้องระวังก็คืออย่าผัดวันประกันพรุ่ง อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่เรามองแล้วว่ามันเกิดโอกาสเราควรที่จะลงมือทำอย่างจริงจัง รวมถึงเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความต่างๆ หรือเอกสารก็ต้องตรวจสอบให้ดีด้วยนะคะ เดือนนี้ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาให้เหน็ดเหนื่อยบ้างแหละนะคะ แต่ก็ถือว่าคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ก็ยอมที่จะเหน็ดเหนื่อยนะ เพื่อที่จะสร้างผลงานหรือทำให้ตัวเองเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายตำแหน่งนี้ถือว่าดี น่าที่จะเข้ามาให้โอกาสนะกับเรื่องของการทำงานนะคะ หรือเข้ามาทำให้เกิดการเริ่มต้นหรือนำข่าวดีมาให้นะคะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ก็ถือว่าส่งผลดีเหมือนกันนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือมีความรับผิดชอบเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้นะคะ ก็อาจจะเหนื่อยบ้าง หรือมีความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นบ้าง แต่ถือว่าตำแหน่งนี้ยังไงก็ยังเป็นตำแหน่งที่ทำให้เกิดโอกาสนะคะ ตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้ายังเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ สิ่งที่อยากจะให้ระวังก็คือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับตัวบ้านหรือตัวร้าน รวมถึงนะคะ ในเรื่องของน้ำอ่ะนะคะ บางทีในบ้านอาจจะน้ำท่วมนะคะ หรือว่าร้านด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องของการน้ำซึมน้ำรั่วนะ ให้ทำการแก้ไขนะ จะทำให้เรื่องของการเงินการทองนะคะ ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องนี่ถือว่าส่งผลดีนะ ญาติพี่น้องจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงาน หรือเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ และตำแหน่งของบริวารนะคะ อาจจะมีอิทธิพลของไพ่ดาบนะ เข้ามานะ ทำให้อาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหากวนใจบ้าง หรือมีปัญหาที่ต้องระวังหรือต้องลงไปนะคะ แก้ไขปัญหาในตำแหน่งนี้นะคะ ก็ต้องลงไปใส่ใจกันแหละนะคะ หรือต้องลดในเรื่องของความขัดแย้งลงนะคะ แต่ถือว่ายังปรับกันได้ รวมถึงนะคะ บริวารยังเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันอยู่นะคะ และตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ ก็เหมือนกันอาจจะมีปัญหาด้านความรัก มีปัญหาสุขภาพ หรือว่ามีปัญหานะ ข้อสงสัยบางอย่าง ซึ่งคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะ ก็อาจจะต้องลงไปให้คำแนะนำด้วย แล้วบางคนเนี่ย บางทีลูกหลานเนี่ย กำลังจะไปได้ดีละ กำลังจะมีโอกาสที่ดีมากขึ้น เติบโตมากขึ้นแต่คนที่เกิดวันพุธกลางวันก็อาจจะมีความรู้สึกว่านะ กังวลใจไม่อยากให้ลูกหรือหลานนะคะ มีเรื่องของการเติบโตรวดเร็วเกินไปแหละนะคะ หรือยังกังวลใจตรงส่วนนี้อยู่นะคะ ฉะนั้นอย่าไปกังวลใจนะ ลูกหลานจะไปได้ไกล นะคะ แล้วก็จะเติบโตได้เร็วด้วยนะคะ ก็อยากให้ไปเตือนในตำแหน่งของสุขภาพร่างกายละกัน คนที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็อาจจะมีอาการเจ็บอาการป่วยเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ในตำแหน่งของเพื่อนนะคะ เดือนนี้อาจจะมีปัญหานะคะ แต่ถือว่านะคะยังแก้ไขไปได้นะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาความขัดแย้งหรือเพื่อนอาจจะนำภาระความรับผิดชอบมาให้คนที่เกิดวันพุธกลางวันนะ ตำแหน่งของการช่วยเหลือนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ อาจจะเป็นคนผิวคล้ำหรือคนผิวสองสีนะคะ เข้ามาให้การช่วยเหลือกันต้องบอกว่าคนที่เกิดวันพุธเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างมีความรู้สึกที่ดี บางคนอยากจะมีการเริ่มต้น อยากจะมีการเดินทาง หรืออยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศ ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่ายังไงเดือนนี้ก็ยังเกิดโอกาส แล้วก็ยังมีเรื่องของรายได้หรือการเงินนะ ที่ยังสร้างโอกาสในเรื่องของการเงินดีๆ ให้กับคนที่เกิดวันพุธอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะการทำงานของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ อิทธิพลของไพ่การทำงานขึ้นสองใบนะ ซึ่งถือว่าเดือนนี้งานก็ยังมากอยู่นะคะ แล้วก็ยังเป็นการทำงานที่ยังส่งผลในด้านดี ก็ยังเป็นเดือนที่ขยันมากๆด้วยนะคะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นต่างๆ ก็ยังเข้ามาเคลื่อนไหว อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นบ้างนะคะ หรือมีการเจรจาธุรกิจการงานนะคะ ซึ่งอาจจะมีเรื่องของปัญหาเข้ามาบ้างในช่วงต้นเดือนนะ อาจจะเหนื่อยบ้างนะคะ หรือต้องลงไปทำงานด้วยตัวเอง ต้องลงไปแก้ไขด้วยตัวเอง หรือเข้าหางานให้มากๆหน่อย หรือสร้างผลงานให้เยอะๆ แต่การทำงานก็ถือว่ายังส่งผลในด้านดีสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันแน่นอน สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือเดือนนี้ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็ปัญหากับคุณสุภาพสตรีต้องระวัง และตำแหน่งของลูกน้องเรื่องของบริวารนะคะ ก็ต้องลงไปจัดการให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ก็จะทำให้ส่งผลในด้านดี ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้การเงินมาจากงานนะคะ ถือว่ารายได้การเงินยังเกิดขึ้นและไพ่สามเหรียญนี่ยังเข้ามานะคะ แล้วก็ยังเป็นเดือนที่สามารถนะคะ หารายได้เพิ่มนะ หรือมีเรื่องของรายได้พิเศษเข้ามาด้วย ฉะนั้นมองว่าการเงินเนี่ยยังเกิดสภาพคล่องอยู่ เพียงแต่ว่าเดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่ค่าใช้จ่ายเข้ามาด้วย ก็คือต้องระมัดระวังปัญหาค่าใช้จ่าย ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวบ้านหรือตัวร้านนะ หรือปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนะคะ อันนี้ให้รอบคอบด้วย ดวงห้ามค้ำประกันเด็ดขาดรวมถึงนะคะตำแหน่งของเพื่อนนะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินเรื่องของผลประโยชน์ด้วย แล้วก็เรื่องของลูกน้องเรื่องของบริวารหรือคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยง ก็อาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้อาการเจ็บอาการป่วยนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายได้ แต่ถือว่ารายได้การเงินถ้าบริหารดีๆ แล้วควบคุมค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ ก็จะทำให้เรื่องของรายได้หรือการเงินยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันอยู่ ถามว่าเดือนนี้มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงไหมอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาก็ต้องระวัง เพราะก็มีโอกาสนะที่จะมีคนเข้ามาหลอกลวงให้เสียทรัพย์เสียเงินนะคะ ฉันต้องยืนอยู่บนความรอบคอบให้มากๆ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีต้องระวังหรือนะอาจจะมีคุณสุภาพสตรีนะเข้ามานะคะทำให้เรื่องของการเงินหรือค่าใช้จ่ายของคนที่เกิดวันพุธเนี่ยอาจจะมากได้นะคะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ก็มีดวงนะที่จะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก อาจจะพบรักจากการทำงานนะ หรือพบรักจากการติดต่องาน อาจจะพบรักกับคนที่ผิวสองสีอ่ะหรือคนผิวคล้ำอันนี้ก็ถือว่าเป็นความรักที่จะเจอคนขยันนะคะ แต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี่ยังต้องระวังนะคะ เพราะคนที่เข้ามานี่อาจจะมีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้ว ฉะนั้นคนโสดนะคะก็อาจจะต้องไปตรวจสอบให้ดีนะคะ ว่าเขามีคู่มีครอบครัวหรือยังนะ ถ้าเขายังโสดอยู่สามารถพัฒนาได้ แต่ต้องใช้เวลาพัฒนากันให้ถึงสองเดือนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะ ความรักก็ถือว่านะคะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ส่งเสริมดวงกันอยู่ แต่เดือนนี้มันมีอิทธิพลของไพ่การหย่าร้างขึ้นมานะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่มือที่สามฉะนั้นต้องไปปรับกันหรือทำความเข้าใจกันให้มากๆนะคะ แต่ถ้าถามว่านะคะ เดือนนี้ถ้ามีปัญหากันน่ะจะสามารถกลับมาคืนดีกันได้หรือเปล่า คืออิทธิพลของไพ่การกลับมาคืนดีกันหรือให้โอกาสกันน่ะยังขึ้นอยู่นะนะยังเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นอะไรที่เป็นปัญหาที่เราสามารถพูดคุยกันได้ตกลงกันได้ก็ไปตกลงกัน อะไรที่นะคะเป็นเรื่องของความไม่สบายใจก็ควรที่จะพูดกันนะคะ อย่างเปิดอกนะ จะไม่เรื่องของความสัมพันธ์ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดกระดูกไขสันหลังนะ ปวดเหงือกปวดฟัน ปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะ อาจจะมีอาการอักเสบภายใน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่มดลูกช่วงล่าง หรือนะการไหลเวียนของเลือดหรือน้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะคะ หัวใจความดันนะ คนที่นะคะกำลังจะไปเสริมความงามอ่านะคะ ก็ถือว่าต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้นิดนึงนะคะ อาจจะมีอาการอักเสบเกิดขึ้นบ้างนะแต่ก็ถือว่าถ้าดูแลดีนะคะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น และคนที่ตั้งครรภ์อยู่ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพร่างกายด้วย แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดวันพุธอย่างเดียวนะ สุขภาพร่างกายของลูกหลานหรือบริวารลูกน้อง รวมถึงผู้ใหญ่ใกล้ชิดนะคะ หรือเพื่อนเนี่ยนะคะ อาจจะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้น หรือเรื่องอุบัติเหตุนะ ก็ต้องไปเตือนกันด้วย เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปีนี้เด่นเรื่องงาน ขอให้ขยันนะ การทำงานมีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีนะคะ การเงินนี่รายได้ยังดี ส่วนเรื่องของความรักนี้คนโสดมีดวงนะคะ แต่ยังเป็นเดือนที่เหมือนกับยังเป็นเพื่อนกันก่อนนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักนะคะที่ดีนะคะ อาจจะต้องหาเวลาใกล้ชิดกันหรือหาเวลาไปกินข้าวร่วมกันด้วยนะ จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ดีมากขึ้นนะคะ คือคนที่เกิดในช่วงนี้เด่นเรื่องงานกับการเงิน ฉะนั้นขอให้มุ่งมั่นให้มากๆคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ มีอิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาทับอยู่ เดือนนี้อาจจะมีปัญหาให้ต้องจัดการบ้าง ห้ามใจร้อนเด็ดขาดนะคะ อาจจะเหนื่อยบ้างกับเรื่องของการทำงาน หรือเหนื่อยกับเรื่องของผู้ใหญ่บ้าง หรืออยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานนะคะ แต่ดวงชะตานี้มีโอกาสที่จะมีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนนะ หรือเข้ามาแก้ไขปัญหาให้ทุกเรื่อง ส่วนเรื่องของการเงินอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะ ก็ให้ควบคุมนิดนึงนะ แต่ดวงนี้จะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ดวงด้านการเงินนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีโอกาสที่จะพบรักต่างวัยนะ หรือพบรักนะกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ หรือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอ่ะอาจจะเข้ามาพัวพัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน อันนี้ให้ไปปรับกันนะคะ สุขภาพร่างกายนะคะก็ไม่ค่อยดีนะ หัวใจความดันโรคเครียด แล้วก็อาการปวดศีรษะนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี การทำงานเนี่ยนะคะยังต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะคะ โดยเฉพาะคนที่กำลังฝึกฝนอบรมงาน ต้องสร้างผลงานให้มากๆหน่อย หรือคนที่กำลังรอการโปรโมทผลงานในช่วงนี้นะคะ จะถูกนำไปประเมินอีก สอง เดือนนะคะ ซึ่งเราต้องแบบใส่ใจกับเรื่องของการทำงานให้มากที่สุดแหละนะคะ อันนี้ต้องระวังด้วย แล้วก็ในเรื่องของปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนี้อยากให้รอบคอบนิดหนึ่งนะคะการเงินนี่ก็เป็นเดือนค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสาร หรือมีค่าใช้จ่ายนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบางเรื่องนะที่เราต้องไปชดใช้อะนะคะ หรือมีสิ่งที่เราต้องไปชดเชยหรือต้องไปทำประกันต่างๆนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ แล้วเรื่องของการเงินก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินไม่ควรค้ำประกันนะคะ แล้วก็อย่างที่เตือนไปตอนต้นเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีโอกาสที่จะพบรักที่ดีนะคะ แต่ว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังรู้สึกกังวลใจอยู่ อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินการทองเข้ามาหรือเป็นช่วงที่เพิ่งเริ่มคบกันนะฉะนั้นก็ถือว่ามีโอกาสจะพัฒนาแหละต้องเปิดใจลองคบกันนะคะ อย่างจริงจัง ก็ถือว่าความสัมพันธ์ก็มีโอกาสจะลงตัว ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ ความรักต้องปรับกันนะคะ คนที่มีคนรักเนี่ยถ้าอยู่ในช่วงที่คบกันเกินสองปีแล้ว จะต้องมีเรื่องของการแต่งงานนะคะ หรือการวิวาห์นะคะ แต่ถ้าไม่มีการถูกขอแต่งงานนี่ต้องระวังโอกาสเลิกลากันค่อนข้างสูง สามีภรรยาก็เรื่องของการหย่าร้างนะคะ หรือการแยกกันอยู่ด้วยนะคะ ฉะนั้นต้องไปปรับกันให้มากที่สุด คนที่เกิดในช่วงวัยนี้ก็อยากให้ระวังเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความ แล้วก็เรื่องเอกสารต่างๆนะคะ ต้องรอบคอบนะ หรือต้องตรวจสอบก่อนเซ็นทุกรอบคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปีนะ ถือว่างานหรือความรับผิดชอบยังค่อนข้างมาก รวมถึงนะคะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างหน้าที่จะเกิดขึ้นด้วยนะ ขอให้อดทนนะคะ การทำงานยังเกิดโอกาสที่ดีอยู่ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ก็อาจจะเข้ามาอยู่ แต่อาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองก็ยังควบคุมได้นะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดก็มีดวงที่จะพบรัก แต่เป็นช่วงที่เพิ่งพัฒนา ฉันต้องใช้ความอดทนอย่างมากๆ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้าง อันนี้ให้ไปปรับกันนะคะ หรือว่าไปเปลี่ยนบรรยากาศนะ จะทำให้เรื่องของความรักดีมากยิ่งขึ้นนะคะ คือในเรื่องของความรักเนี่ย พยายามอย่าเรียกร้องเยอะ บางทีมันต้องแบบพยายามทำความเข้าใจด้วยกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น บางทีคู่ครองเราอาจจะทำงาน หรือมีความรับผิดชอบมาก เลยไม่ได้มีเวลาพาเราไปเที่ยวเหมือนเดิมนะคะ ฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจตรงส่วนนี้ด้วย แล้วก็พยายามปรับกันนะคะ ก็จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบเก้า ปีนี้ถือว่าดี เรื่องของการเริ่มต้นเรื่องของข่าวดีด้านการทำงานนะคะจะเกิดขึ้นนะคะ หรือการฝึกฝนอบรมงาน การถูกโปรโมท การถูกบรรจุนะคะ ก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกัน การเงินรายได้ดีนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักก็เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นนะ แต่เพิ่งพูดคุยกันนะคะ แต่ถือว่ามีโอกาส ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ ก็เป็นความรักที่ดีนะคะ เดือนนี้อาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญนะคะ จะทำให้ดวงชะตาดีมากยิ่งขึ้นแล้วนะ ยังเป็นเดือนที่ลูกหลานหรือบริวารอาจจะเข้ามานำข่าวดีให้ด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบ ถึง สามสิบสาม ปีนี้ดวงเด่นมากๆกับเรื่องของการทำงานนะคะ มีโอกาสที่จะก้าวหน้า มีโอกาสที่จะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำ คนที่ทำการค้าการขายนะคะ ก็มีสภาพคล่องด้วย การเงินนี่รายได้ดี มีสภาพคล่องนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ อาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอาจจะมีเรื่องของการลงทุนร่วมกัน มีเรื่องของความคิดที่จะซื้อบ้านนะคะ หรือว่ามีความคิดที่จะเก็บเงินนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการวางแผนที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันด้วย อันนี้ถือว่าเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันนะคะ ฉะนั้นคนที่เกิดในช่วงวัยนี้ก็เด่นเรื่องเงิน เรื่องธุรกิจการค้าการขายนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ปีนะ อิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาทับนะคะ ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องนะกับการขายเหล็กโลหะอะไหล่โรงกลึง ทำงานในอุตสาหกรรมเครื่องจักรใหญ่ๆนะคะ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะ แล้วคนที่ ทำงานเป็นแพทย์ เป็นพยาบาล ผู้รับเหมาก่อสร้าง ทำงานข้าราชการนะคะ ทหารตำรวจนะคะ แล้วก็คนที่ขายประกันต่างๆ คนที่เป็นช่างด้วยนะ ช่างต่างๆเลยทุกช่างเลย อันนี้ถือว่าถูกโฉลกนะคะ อันนี้มองว่าเดือนนี้ถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาบ้าง หรือไพ่การปรับเปลี่ยนไพ่ของการยกย้าย หรือปัญหาอุปสรรคเข้ามาบ้าง แต่ถือว่าการทำงานยังดี ปัญหาที่เข้ามากับทำให้เกิดโอกาสนะคะ ฉะนั้นเรื่องของการทำงานขอให้ขยันนะคะ จะประสบความสำเร็จ ส่วนเรื่องของการเงินก็เป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่าย อาจจะต้องเป็นเดือนที่เหมือนกับเราต้องทำงานน่ะ เพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายลง แต่ถ้ามีปัญหาด้านการเงินจะยังสามารถแก้ไขไปได้นะคะแต่ดวงก็เหมือนกันห้ามค้ำประกัน แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกง ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักต้องปรับกัน สุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนะคะ ถือว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ตกเคราะห์ด้วยนะคะ ต้องหาเวลานะคะ ไปทำบุญนะคะ หรือไปเสริมดวงชะตานะ คนวัยนี้จะเด่นเรื่องงาน ฉะนั้นต้องสู้อย่างเดียวค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปีดวงเด่นมากๆนะคะ อาจจะมีเรื่องของข่าวดีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ค่อนข้างส่งผลด้านดีมากๆ เรื่องของการเริ่มต้นนะคะ หรือความสำเร็จต่างๆ ก็น่าที่จะเข้ามา การทำงานนี่มีข่าวดีเลย หรือการเรียนการศึกษาก็มีโอกาสที่จะสำเร็จ หรือการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะคะ คนที่ไปแข่งขันไปประกวดอ่ะ อันนี้มีโอกาสที่จะชนะนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องเลย ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดเสน่ห์แรงมากนะ จะมีคนเข้ามาพัวพันค่อนข้างมาก ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปเปลี่ยนบรรยากาศ หรือว่าอาจจะมีข่าวดีข่าวมงคลเกิดขึ้นค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบ ปี เดือนนี้ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ ระมัดระวังปัญหาหรือความขัดแย้งนะ กับเรื่องของเพื่อนร่วมงานด้วย เรื่องบริวารด้วย หรือคุณสุภาพสตรีต้องระวังปัญหาหรือความขัดแย้ง ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ ถือว่าเดือนนี้นะคะ อาจจะถูกสอดส่องนะคะ หรือถูกสอดแนมกับเรื่องของการทำงานนะคะ หรือถูกวิพากษ์วิจารณ์ ถูกนินทาใส่ร้ายป้ายสีนะ ถือว่าเป็นเดือนที่จะมีศัตรูนะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ อย่าใช้อารมณ์กับเรื่องของการทำงานเด็ดขาด ไม่งั้นจะมีปัญหาตามมา การเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของการเงิน ส่วนเรื่องของความรักนี่สำหรับคนโสดไม่เด่นนะ อาจจะเป็นรักต่างวัยอ่ะแต่คนที่เข้ามายังไม่ใช่รักแท้ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็จะมีปัญหากันโดยเฉพาะเรื่องของมือที่สามนะ อันนี้ให้ระวัง สุขภาพร่างกายนะคะ ก็ต้องรอบคอบด้วยนะ อาจจะมีปัญหาเรื่องช่วงล่างมดลูก การทำงานของไต อาการปวดกระดูกนะคะ น้ำเหลืองไม่ค่อยดี โดยเฉพาะคนที่เกิดวัยนี้กำลังจะไปเสริมความงามนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของการอักเสบด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ปีนะคะ ยังไงเดือนนี้ก็ยังเป็นการทำงานที่ยังเกิดโอกาสอยู่ แต่เดือนนี้ต้องแบบพยายามเคลื่อนไหวอ่ะกับเรื่องของการทำงานให้มากหน่อย ความรับผิดชอบจะค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นต้องทนนะคะ การเงินก็รายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆ แต่เดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายบางส่วน เพราะบางคนนี้มีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง อ่า บางคนก็โยกย้ายบ้านก็ได้ หรือมีเรื่องของการขยายการลงทุน ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ปรากฏขึ้นบ้างนะคะ แต่ถือว่ารายได้การเงินเนี่ยนะคะ ก็ยังควบคุมได้นะคะ หรือยังมีเรื่องของการเงินที่มาจากงานอยู่ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ก็มีดวงที่จะพบรักแต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็อยากให้ไปปรับกัน ต้องช่วยเหลือกัน จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ดีมากขึ้น คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ปีดวงดีนะคะ ทั้งเรื่องงานการเงิน และก็เรื่องของความรักด้วย รวมถึงนะคะ เรื่องของการเริ่มต้นต่างๆ หน้าที่จะเข้ามาหรือลูกหลานบริวารลูกน้องอ่ะ อาจจะเข้ามาส่งเสริมดวงด้านการทำงานนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ปีดวงเด่นเหมือนกันค่ะ เรื่องงานการเงินเรื่องของความรักนะคะ ค่อนข้างนะคะ เกิดโอกาสและก็การเงินก็เกิดสภาพคล่องด้วย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือการขายอะไรนะคะ เรื่องของการเงินการทองนะคะ ก็เกิดโอกาสมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นก็ถือว่าเด่นเรื่องเงินนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ปีนะคะ อิทธิพลของไพ่เสียหายยังเข้ามาอยู่เดือนนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขหรือยังต้องลงไปบุกเบิกธุรกิจการงาน หรือแก้ไขด้วยตัวเองนะคะ จะทำให้ปัญหาลดลงหรือว่าสามารถแก้ไขปัญหาไปได้ ส่วนเรื่องของการเงินก็ยังเป็นเดือนที่เราต้องใช้จ่าย คือบางคนที่ทำงานต้องลงทุนไปก่อนน่ะ ถ้าลงทุนไปกับเรื่องของงานน่ะมันก็ไม่เสียหายยังไงเงินมันกลับมา แต่ถ้าหากว่ามีคนเข้ามาหยิบยืมเงินหรือว่าให้ไปค้ำประกันนี่ต้องระวังละ พอไพ่เสียหายนี่มักถูกหลอกถูกโกงได้ง่าย ฉะนั้นยังต้องวางแผนกับเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องของความรักอยากให้ไปปรับนะ แล้วก็สุขภาพร่างกายนะต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ อาการเจ็บป่วย อาการผ่าตัดอาจจะเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบสามถึงห้าสิบหก ปีเดือนนี้ยังไงก็ราบรื่น ถึงจะมีปัญหาติดขัดอะไรก็เป็นเดือนที่เกิดโอกาสมากกว่านะคะ เรื่องของการเริ่มต้นเรื่องของการเดินทางหรือข่าวทางไกลต่างๆหน้าที่จะเข้ามาโดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีข่าวดีนะ หรือคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายนะก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะคะ ฉะนั้นถือว่านะคะดวงการงานดีนะคะ การเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องเลย ส่วนความรักก็เป็นเดือนแห่งความสดใสนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิ สิบเจ็ด ถึง หกสิบ ปี การทำงานยังต้องระวังนะคะ อาจจะมีปัญหากับลูกน้องหรือบริวาร หรือคนที่อายุน้อยกว่า หรือมีคนนำความเดือดร้อนมาให้นะคะ เรื่องของงานหรือเอกสารต่างๆ ต้องตรวจสอบให้ดี ไม่งั้นอาจจะถูกตีกลับมาแก้ไขหลายรอบ โดยเฉพาะเรื่องลูกน้องบริวารเนี่ย อาจจะต้องไปกำชับนิดนึงว่าให้ทำงานให้ละเอียด ทำงานให้รอบคอบนะ ส่วนเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะ ส่วนเรื่องของความรักเรื่องของมือที่สามนะ มีโอกาสที่จะเข้ามานี่ให้ระวังค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบเอ็ด ถึง หกสิบสาม ปี มองว่าเด่นเรื่องงานนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนเนี่ยยังต้องตรวจสอบให้ดีอยู่นะคะ แต่ถือว่าการทำงานหรือการบริการต่างๆนะคะ จะทำให้ธุรกิจการงานเติบโตมากขึ้น การเงินนี่รายได้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่ค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างเยอะนะ ฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องการเงินอยู่ ส่วนเรื่องของความรักต้องระวังนะคะ อิทธิพลของไพ่ปัญหารักสามเศร้า หรือปัญหาเรื่องของมือที่สามเนี่ยนะ มีโอกาสที่จะเข้ามานะคะ แล้วก็คู่ครองของเราอาจจะเจ้าชู้นะ หรือนำในเรื่องของปัญหานะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์รักนะคะ มาให้ ฉะนั้นต้องระวังนิดนึงนะคะ หรือว่าคนไหนที่มีคนเข้ามานะคะ พัวพันในช่วงนี้ก็ยังไม่ใช่คนที่เราจะสามารถไว้เนื้อเชื่อใจได้ ฉะนั้นต้องรอบคอบค่ะ ก็คือคนวัยนี้อยากเตือนเรื่องความรักนะ หรือเรื่องของมือที่สามคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบสี่ถึงหกสิบหก ปีนะคะ ถือว่าการทำงานนะคะยังเข้ามาอาจจะเป็นเดือนที่เราทำงานดึกมากขึ้นก็ได้นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการทำงานยังหนักยังเหนื่อย หรือว่ายังเป็นเดือนที่เราต้องปรับปรุง หรือต้องแก้ไขกับเรื่องของการทำงาน และมาระวังปัญหากับคุณสุภาพสตรีนะ มันอาจจะเข้ามาทำให้เรื่องของการทำงานติดขัดไม่ราบรื่นนะคะ การเงินก็ยังมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นก็เพราะปัญหาความผิดพลาดด้านงานนี่แหละ ทำให้เรามีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่ต้องไปปรับกัน เดือนนี้อาจจะมีความระแวงสงสัยหรือความสัมพันธ์รักไม่ค่อยดีนะคะ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบให้มากที่สุด คนวัยนี้ก็อยากจะเตือนเรื่องงาน ช่วงนี้อาจจะเหนื่อย แล้วก็คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับงานอาจจะเป็นคนที่เข้ามาสร้างอุปสรรคให้กับคนที่เกิดช่วงอายุนี้ด้วย โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะ เรื่องของปัญหาเรื่องของความผิดพลาดอาจจะเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบเจ็ด นะคะ จนถึง หกสิบเก้า ปีนี่ดวงเด่นนะนะ ถือว่าการทำงานหรือว่าเรื่องของรายได้การเงินต่างๆค่อนข้างดีอะ โดยเฉพาะเป็นคนที่มีทรัพย์สินอยู่แล้ว คนที่มีที่มีทางนะก็ยังเกิดประโยชน์แหละนะคะ หรือยังมีเรื่องของรายได้เกิดขึ้นตรงส่วนนี้ ฉันมองว่าเดือนนี้ไม่น่าจะเสียหายอะไร แต่สุขภาพร่างกายอยากให้ระวังนะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขยายตัวของเนื้อเยื่อ เนื้องอกภายในร่างกาย อันนี้ให้รอบคอบแล้วก็ไปตรวจสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ ถ้าเป็นเดือนที่เราจะซื้อที่เก็บเอาไว้นะ เพื่อที่จะทำกำไรเนี่ย อันนี้ถือว่าเกิดประโยชน์นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบสอง ปีนี่ถือว่าส่งผลดีนะคะ ก็เป็นเดือนที่เราต้องกลับไปตรวจสุขภาพนะ หรือต้องไปพบคุณหมอบ่อยๆหน่อยนะคะ ก็จะเจอคุณหมอที่เก่งนั่นแหละนะคะ เข้ามาดูแลนะคะ หรือเข้ามาใส่ใจนะคะ ในเรื่องของการรักษาสุขภาพร่างกายด้วย รวมถึงอาจจะเจอนะคะ คนเก่าๆกลับเข้ามาในช่วงเดือนนี้ แล้วก็ลูกหลานเรื่องของบริวารนะ ก็อาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ หรือเข้ามาดูแลนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะมีการรวมกลุ่มรวมญาติด้วยนี่มองว่ายังเป็นเดือนที่เกิดโอกาสที่ดีนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบหก ปีดวงมีโชคลาภการเงินนะแต่ว่านะมีปัญหาบางอย่างนะทำให้เรื่องของโชคลาภได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถือว่าการเงินยังไงก็มาโชคลาภยังไงก็เกิดขึ้นแหละเพียงแต่ว่าสมมติว่าเราตั้งเป้าว่าเราจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บอาจจะได้แค่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมันมันอาจจะได้น้อยแหละนะคะฉะนั้นเรื่องของการเงินการทองเนี่ยเมื่อเรามีโชคแล้วเราก็ควรจะบริหารการเงินให้ดีนะคะหรือว่าเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของของมีค่าต่างๆนะก็ต้องตรวจสอบให้ดีด้วยถ้าเดือนนี้เป็นเรื่องของการซื้อทรัพย์สินอันนี้มองว่าไม่เสียหายแต่ต้องซื้อทรัพย์สินที่เกิดประโยชน์หรืออย่าซื้ออะไรที่แพงเกินไปเพราะจะโดนหลอกสมมติว่าทรัพย์สินเนี่ยเขาขายในราคานี้แต่พอเราไปซื้อปุ๊บเราจะซื้อได้แพงกว่าคนอื่นเขานะคะแล้วก็เป็นทรัพย์สินที่ยิ่งไว้นานไปปุ๊บไม่เกิดมูลค่านะหรือข้าวของมีค่าในบ้านต้องรอบคอบนะมีโอกาสจะสูญหายได้แต่ถ้าจะขายล่ะ ถือว่าขายได้ไหมขายได้แต่ขายได้กำไรน้อยนะคะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเรื่องของมูลค่าต่างๆนะคะเราจะต้องวางแผนให้ดีนิดนึงเพราะว่าเหมือนจะได้แต่อาจจะเสียประโยชน์มากกว่านะนี่ให้ตรวจสอบแล้วก็คนที่เข้ามาติดต่อซื้อนะเราอาจจะรู้สึกว่าเราขายได้ราคาดีละแต่ความจริงแล้วนะถ้าไปเช็คจริงๆกับราคาท้องตลาดเนี่ยอาจจะขายถูกกว่าราคาท้องตลาดก็ได้นะฉะนั้นเราก็ต้องระวังตรงส่วนนี้ถามว่าเดือนนี้มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงไหมก็มีนะคะแล้วก็อาจจะถูกหลอกให้ซื้อของปลอมแบบนี้ต้องรอบคอบนิดนึงนะสุขภาพร่างกายก็การปวดกระดูกนะคะแล้วก็โรคเครียดโรคไมเกรนก็เครียดเรื่องเงินนะคะคนที่เกิดในช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ปีนะคะเดือนนี้อยากให้ระวังปัญหาด้านการเงินนิดนึงเป็นเดือนที่จะหมุนจ่ายเงินค่อนข้างมากแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือเยอะฉะนั้นต้องระวังนะคะถ้าหากว่าเราแบบไม่มีปัญหาการเงินเราสามารถช่วยเขาได้ก็ช่วยแต่ถ้าเกิดว่าเราก็มีปัญหาการเงินอยู่แล้วอ่ะอันนี้เราต้องระวังด้วยแล้วก็เรื่องสัญญาเอกสารต่างๆเรื่องของการค้ำประกันต้องหลีกเลี่ยงแต่ถ้าถามว่าเดือนนี้นะคะจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือด้านการเงินไหมมีนะคะถึงแม้ว่าจะไม่มากนะแต่ถือว่าในเรื่องของการเงินต่างๆนะคะยังเข้ามาอยู่นะคะก็ต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึงหรือว่าพยายาม อย่าไปช่วยเหลือจนตัวเองลำบากประมาณนี้นะแล้วก็สุขภาพร่างกายเรื่องของการติดเชื้อต่างๆหรือการอักเสบนะคะหรือการแทรกซ้อนเนี่ยอาจจะเข้ามาบ้างฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้มากนิดนึงนะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะก็ถือว่ายังไงก็เป็นเดือนที่ดีนะถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่เสียหายไม่ว่าจะเป็นไพ่สามดาบไพ่สิบดาบพวกไพ่ดาบคือไพ่อุปสรรคนะคะแต่ตำแหน่งของไพ่ดาบเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องของอุปสรรคที่ทำให้เติบโตมากขึ้นแล้วถามว่าจะแก้ไขปัญหาไปได้ไหมแก้ไปได้แน่นอนแล้วพอแก้ได้ปุ๊บมันทำให้คนที่เกิดวันพุธกลางวันไปได้ไกลเลยนะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เข้ามานะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคเราต้องสู้อย่างเดียวนะจะพึ่งพาคนอื่นอย่างเดียวไม่ได้ต้องพึ่งพาตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ให้ไปนะอยู่ในตำแหน่งที่ดีก็คือผู้ใหญ่เนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่ดีแหละนะคะแล้วก็นะคะในเรื่องของโอกาสต่างๆก็ยังทำให้เกิดโอกาสเพียงแต่เรื่องของบริวารเรื่องของคุณสุภาพสตรีนะหรือเรื่องของเพื่อนน่ะอาจจะต้องระวังนะในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งกันนิดหนึ่งนะคะโดยเฉพาะอาจจะมีข่าวลือแปลกๆเกิดขึ้นด้วยก็ไม่ต้องไปสนใจ เราก็มุ่งเน้นกับเรื่องของการทำงาน หรือสร้างในเรื่องของนะคะรายได้ให้กับตัวเองมากๆในช่วงเดือนนี้ก็พอแล้วนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ